32ธันวาปีก่อนผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกันแต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกันเพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบสะสด ที่โทรออกอะเบอรเรานะเราเราไม่ได้ขอเอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใครถ้าไม่จำเป็นอะหลังสีทุ่มอยโทรมาน,นะ<ฮ><ฮ>ยอมมึงไม่เอากูขอนะผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอกท้งวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอมีสองคนครับเป็นดูโอัลบนครับ แต่งตัวเนี้ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะมันเป็น,นสไตล์ครับหมายความว่ายังไงผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขายไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกูพาอเจอสาวมาเห็นแล้วหัวใจตึ้นแรงไปซะสมมำมิอยงัง มึงเจอเขามึงจะไปคิดอย่างนั้นได้ไงทําไมไม่ซ้ําเรารู้การซ้ากันเนี่ยมันเป็นศิลปะไปกลับไปซ้ําเขาป้าไอ้เคไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอกไอ้กูอยากได้ว่ะนั่นไงคนเตะน้งพ่อทั้งลูกอะแกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงม่วามึงคิดถึงมันมึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มันฮะอะไรของมึงเนี่ยคือว่าจะชวนกินข้าวอ่ะ ฉันขี้เกียจไปอ่ะนายไปเถอะเราไม่ได้ชวนไปไหนเราชวนกินข้าวเราทำข้าวมาเองกล่องหนึ่งให้เราอีกกล่องหนึ่งให้เธอไงอแม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะเกินไปยังไงเกินมาคนหนึ่ง ฝากของไว้เพื่อนเขาอยไร้ะวะทำาเลยะวะ<ป>เข็มกัดลูกหัวใจเขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยโคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ่ะเฮ้ย เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้แต่หัวใจเราหล่อมากฮ<ะ>สุดเขตสเลดเป็ดคนโน้นก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแวน้น,น,วนที่อังยังเรียกว่าเด็กแวน้นกูคือวีระบ,บุรุษนักบิดเว้แต่ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรออย่าเรียกสกอยเว้แลวให้เรียกว่าอะไรครับพิกตี้ตรองเท้าแตะและคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจผูุ้ด ขอของขวันได้3มข้อนะคะค่ะข้อแรกอยากได้อะไรว่ามาขอคิดดูก่อนได้ไหมคะแล้วข้อสองอ่ะข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะอ๋อก็น้องขอคิดแล้วนี่เฮียรวมด้วยเหรอเนี่ยสามสิ่งทันวาคมนี้เตรียมรับความสุขแบบสุดข,ขอบ